สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ออก็มาอยู่ที่กระต๊อบนะคะ วันนี้ก็มีน้าเอามาด้วยนะคะนู่นน้าคนนู้นนะคะ แล้วก็นี่น้าผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวออก็จะมาประกอบอาหารเฉยๆค่ะ นี่นะคะ ทุกคนออก็ได้เผาขยะเผาอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวออเนี่ยก็จะไปทำกับข้าวประกอบอาหารแล้วนะคะ อยู่ข้างในนี้ นี่นะคะจะเป็นของที่เราเตรียมมาค่ะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็ อะไรนะกะหล่ำปี มะนาวค่ะ แล้วก็อันนี้เรียกอะไรนะมดา ลายเพโซ อ่าอันนี้ลายเพโซนะคะ ภาษาไทยนี่ไม่รู้ เรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพะดา
มีมีแห้ง
มีกรอบอ่ะ ที่เป็นกรอบ มีกรอบพม่านะคะ อันนี้ แล้วก็ถ้วยจานมีดค่ะ ที่เตรียมมานะคะ
那个我不念不我们给你不看。
ไม่มีเขียงนะคะ ก็เลยต้องซอยแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวออก็จะมาเด็ดพริกต่อแล้วนะคะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะหัวหอมก็ ซอยหั่นบางๆเหมือนกันนะคะทุกคน
นี่อาบันเละตัว
เดี๋ยวเคยได้อีกปะกะ
เออก็ดี ตาเวบะจึง กูก็ ยำใบชาเยอะ
อืม
เลเพชโตเออเลเพชเนี่ยเออ ใบชาแล้วดอเออ
ชาใบชา เราก็เตรียมของใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะยำต่อแล้วนะคะอ๋อลืมไปนะคะอันเนี้ยเขาเรียกภาษาไทยว่าเออใบชาไม่ก็มันนะ
อืม
เออก็วันนี้ก็จะมายำใบชากินกันนะคะอืมไปใส่ เลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ใบชา ก็จะมีถั่วข้างในด้วย นี่เป็นชา นี่ ใส่ไปสองอันเลยนะคะอันนี้อันที่สอง อืม อืม
มันจะคิดว่าดีเนี่ยเอาไว้จะคิดเป็นเป็นลืมออกเลย
นี่ ใส่ไปเลยนะคะทุกคน ของที่เราใส่ไปแล้วนะคะก็จะมีหัวหอมกะหล่ำปีพริก แล้วก็มะนาวนะคะที่ปรุงไปแต่จริงๆต้องเอาเกลือแล้วก็ชูรสอะไรมาด้วยนะคะแต่ว่าออนเนี่ยลืมเอามานะคะก็ ทำไปเท่าที่มีนะคะ นี่ ค่ะทุกคน พอใส่เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะนี่ แล้วก็ยำเสร็จแล้วนะคะ นี่ หน้าตาดูน่ากินไหมนี่ นี่พอดาวออกจะเออน้าออกจะกินแล้วนะคะ นี่ อันนั้นกินกับอะไรนะ น้าดิเด็ก
ใบมะละกอ
ใบมะละกออร่อยไหมขมปะ
อืม อืม
ขมปะ
ไม่ขม
เดี๋ยวจะลองชิมดูบ้าง อืม อร่อย
กรอบอีกตัว
อีเดี๋ยวอีแบบไม่ใช่สะบอก
อร่อยไหมครับเนี่ย
อืม
แบบว่า เอาได้ออกคนละวิธีละ
หมดแล้วดูสิทุกคน หมดเกลี้ยงเลย Noo Ao ก็ได้กลับไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ออคนเดียวนะคะเดี๋ยวออเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ คลิปนี้นะคะออก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ